สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย มักง่ายได้ยากพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าเอารถเข้ามันสิง่าย เป็นคู่ใหญ่ๆ บ่เว้นนะ เฮ็ดคู่ใหญ่เลย นี่ ต้องมาแล่นนำ ไม่ให้แล่นเฮ็ดฮอยซะก่อน นี่วางอุปกรณ์ทันได้ นี่วาง หางก็วางบ่ได้นะ หางก็วางบ่ได้ ลอตเตอรี่ก็ใส่มาเบิ่งแล้ว ลองเบิ่งแล้วมื้อนั้นวางบ่ได้ ลอตเตอรี่แฮงหนัก เดี๋ยวเรามาได้แล่นนำฮอยซะก่อน ถ้าเว้นไว้จังซี่นะ นี่เว้นไว้จังซี่ สาดขึ้นอย่างเดียวเลยว่านี่ เนาะ นี่เว้นไว้นี่ ปั่นเรียบร้อยเลยนี่ รอเวลาอีกสักนิดนึง ให้หญ้าขึ้นอีกจักหน่อยนึงนะ ให้เบี้ยหญ้าขึ้นอีกจักหน่อยนึงนี่สะสมบ่ เพราะว่าปั่นไว้แล้วตัวนี้ จังซี่สิง่ายเลยนี่ เข้าร่องเลยพอดีเลย แล่นจวดๆ เนาะ มาเบิ่งตัวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาแล่นนำร่อง <laughs> แล่นฮอยแล้วกัน มาเหยียบฮอยแล้วกัน เป๋มาเลย เป๋เป็ดไปทั่วที่ ขนาดรถเปล่าๆ บ่ได้วาง บ่ได้วางหางเลย เป๋ไปทั่วที่แสดง แต่ว่าถ้าได้ฮอยเลยนะ มันก็ได้อยู่นี่ คือร่องนี่มัน ลองเบิ่งแล้วมันก็ได้อยู่นี่ ตัวนี้คือปั่น เอาลอตเตอรี่เข้าปั่น ที่มันแล่นเป็นร่องที่แล่นฮอยไว้แล้วนะ ที่เฮาแล่นฮอยไว้แล้วจังซี่ บาดนี้ก็มากับลอตเตอรี่ก็ได้ ปั่นมามันก็ได้อยู่ พอได้อยู่ แต่ว่ามันต้องเหยียบฮอยซะก่อน เพราะว่าคูมันบ่แน่น มันเฮ็ดให้รถส่าย รถเป๋ไปเป๋มา ประมาณนี้ เนี่ย โอ้ย มักง่าย ได้ยากพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ นี่ละ มาแล่นฮอยเอาซะก่อน เดี๋ยวสิมาปั่น บ่ปั่นก็สิเอาเพิ่นนี่ล่ะ กวบลงซะก่อน ฝานกวบกวบลง แล้วก็จังสิสาขึ้น หว่านปุ๋ยสาขึ้นเลย ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า สวัสดีครับ